เมืองลับแล ความเชื่อถึงป่าคำชะโนด เขาคิชฌกูฏ ทำไมต้องศรัทธา ความลี้ลับของสถานที่ที่เชื่อกันว่าเป็นเมืองลับแล เข้าไปแล้วออกมาไม่ได้ สัมผัสถึงชาวทิพย์ ความบริสุทธิ์ของมิติคู่ขนาน เมืองลับแล หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าผีบางบท ตามตำนานที่มักเล่าขานกัน คือเป็นเมืองเก่า ที่มีลักษณะของป่าดงดิบ ทั้งเป็นพื้นที่ราบและบนเขา มีความสงบเงียบเป็นที่ตั้ง และเรื่องที่เล่าขานสืบต่อกันมา ที่ได้ยินกันบ่อยนั้น นั่นก็คือเหตุการณ์เรื่องราวของผีโบกรถ ให้ไปส่งในที่รกร้างว่างเปล่าอยู่บ่อยครั้ง ผีว่าจ้างรถตู้ ให้ไปส่งในวัดร้าง ตำบลพุ่มแก่ อำเภอนาแก จังหวัดนครพนม และผีว่าจ้างให้ไปฉายหนัง ที่วัดป่าคำชะโนด จังหวัดอุดรธานี หลวงพ่อเกษมเขมโก พระอริยสงฆ์ จากสำนักสุสานไตรรักษ์ อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง เคยเล่าให้ฟังว่า ชาวเมืองลับแลเป็นชาวทิพย์ ที่มีลักษณะเหมือนกับคนเราทั่วไป แต่อยู่ในอีกมิติหนึ่ง ของโลกเรานี่แหละ มีอาชีพทำการเกษตร หัตถกรรม เลี้ยงสัตว์ทั่วไป ชีวิตทุกชีวิตอยู่ได้เพราะจากแรงกรรม ชีวิตของพวกเขา ดีกว่าพวกเปรตและอสุรกาย แต่ไม่ดีเท่ากับเทวดา และเคยมีเรื่องเล่าให้ฟังอีกว่า ชาวทิพย์ เขามารักกับสาวชาวมนุษย์ แล้วก็เลยเอาสาวชาวมนุษย์นั้น ไปอยู่ในภูมิของพวกเขา สาวชาวมนุษย์นั้นไปอยู่ที่เมืองพวกเขา ก็เข้าใจว่าผ่านไป7 ปี แต่นับเวลาในเมืองมนุษย์ ผ่านไปถึง700 ปี ชาวทิพย์ต้องรักษาศีลห้าอย่างเคร่งครัด และห้ามเสพเยี่ยงมนุษย์ การดับของชาวเมืองลับแล เป็นลักษณะเช่นเดียวกันกับการเกิด คือจิตเปลี่ยนสถานะเฉยๆ ด้วยบุญ การมาก็มาด้วยบุญ การกลับก็กลับด้วยบุญ เมื่อถึงวาระแห่งการหมดกรรม จะรู้ได้ด้วยตนเอง คือปิติจะเกิดกับผู้ที่หมดกรรม หรือหมดวาระจากเมืองลับแล และเขาเหล่านั้น จะได้ไปสู่ภพภูมิที่ตัวเองมา คือไปเป็นเทวดา เพื่อเสวยบุญต่อ ณ จุดที่ลงมา อุทยานแห่งชาติภูลังกา อำเภอบึงโขงหลง จังหวัดบึงกาฬ มีลักษณะเป็นภูเขาเรียงซ้อนกัน3ลูก ตามแนวของแม่น้ำโขง มีตำนานจากเรื่องเล่าที่เกิดความเชื่อ และศรัทธาที่มีต่อพ่อปู่อือลือ เจ้าเมืองรัตภานคร แห่งภูลังกาที่ถูกพญานาคราช สาปให้เฝ้าในบึงโขงหลง จนกว่าจะถูกล้างคำสาป หลังจากที่พญานาคราช เคลื่อนพลเข้าถล่มเมืองเป็นราบคาบเนื่องจากไม่พอใจ ที่องค์ปู่อือลือ ขับไล่นาครินทรานี พระธิดาของพญานาค และเป็นมเหสีของเจ้าชายฟ้ารุ่ง อีกทั้งพ่อปู่อือลือ ไม่ได้คืนเครื่องกระกุธภัณฑ์เครื่องตระกูลแก่พญานาคราช ตามคำร้องขออีกด้วย ในอดีตภูลังกา เป็นธรรมสถานแห่งพระอริยสงฆ์สายป่า อย่างหลวงปู่มั่นเคยไปอยู่จำพรรษา หรือไปเพื่อการวิเวกบนภูลังกา นอกจากนี้ยังมีหลวงปู่เสาหลวงปู่ฟั่น หลวงปู่เทศหลวงปู่อ่อน หลวงปู่สิมหลวงปู่วัง พระอาจารย์สมชาย หลวงพ่อชา พระอาจารย์โง่น พระอาจารย์ศรีโห พระอาจารย์วัน พระครูอดุลธรรมพาน และองค์อื่นๆ มาต่อกันเรื่องถ้ำนาคา เชื่อกันว่าเป็นหนึ่งของเมืองลับแล มีชาวทิพย์ อาศัยอยู่ก่อนหน้า โดยมีเรื่องเล่าจากพระอาจารย์วังทิติสาโร เทพเจ้าแห่งภูลังกาแห่งถ้ำชัยมงคล เคยเล่าให้ฟังว่า มีหนุ่มอายุ 19 ปี มานั่งสมาธิด้วย แต่งกายชุดขาวเพื่อเตรียมการบวช แต่สุดท้าย ได้หายตัวไปในพื้นที่เมืองลับแล และจากการนั่งสมาธิพบว่า หนุ่มคนนั้น ได้ไปอยู่กินกับสาวที่นั่น เพราะในอดีตชาติเป็นเนื้อคู่กัน และการได้เข้าไปนั่งอยู่ในเมืองลับแลนั้นแล้ว ก็ไม่สามารถจะออกมาได้ แต่หากจะติดต่อสื่อสารกันนั้น ก็สามารถทำได้ แค่ตะโกนถามกัน ในบริเวณช่องแคบๆภายในถ้ำนาคา แต่ไม่สามารถเห็นหน้ากันได้ และเมื่อญาติของหนุ่มคนนั้นได้ทดลองก็เป็นอย่างที่พระอาจารย์หวังพูดไว้ อีกทั้งหนุ่มคนนั้น ได้บอกอย่างที่พระอาจารย์พูดไว้ และยังบอกอีกว่า อยู่ที่เมืองลับแล จิตใจสงบ และมีความสุขอีกด้วย มาต่อกันในเรื่องราวของป่าคำชะโนด เป็นที่รู้จักมาจากเรื่องราวของผีจ้างหนัง เมื่อเจ้าของหนัง ได้ถูกว่าจ้างให้มาฉายหนังกลางแปลง ในหมู่บ้านวังทอง ด้วยเงิน 4,000 บาท โดยต้องเริ่มฉายตั้งแต่หัวค่ำจนถึงตีสี่ และให้รีบออกจากพื้นที่โดยเร็ว โดยห้ามหันกลับมามอง ขณะที่คนเข้ามาดูหนัง ผู้หญิงจะสวมชุดขาว ส่วนผู้ชายจะสวมชุดดำ นั่งกันคนละฟาก แม้หนังจะสนุกหรือเศร้า ทุกคนล้วนนั่งเงียบทุกคน ป่าคำชะโนด อยู่บนพื้นที่ 20 ไร่ ในตำบลวังทอง อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี ลักษณะพื้นที่อยู่กลางทุ่งนา แต่ก็มีน้ำล้อมรอบ ต้นไม้ส่วนใหญ่เป็นต้นชะโนด ชาวบ้านเชื่อว่า มีพญานาคาอาศัยอยู่ และเป็นสถานที่ที่สามารถเดินทางสู่เมืองบาดาลได้ และที่น่าแปลกใจที่สุดนั้น นั่นก็คือผืนป่าแห่งนี้ เวลาน้ำแล้งก็จะเห็นว่า ดินเชื่อมต่อกันไม่มีอะไร แต่เวลาน้ำท่วม ที่ดินรอบๆก็จะท่วมหมด แต่ปรากฏว่า ป่านี้น้ำไม่ท่วม น้ำขึ้นสูงอย่างไรก็ไม่ท่วม ชาวบ้านจึงเชื่อกันว่า เกาะนี้ลอยน้ำได้ เคยมีนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่นายหนึ่ง ท่านเคยเล่าให้ฟังว่า หากผู้ใดมีบุญบารมี เมื่อก้าวเดินเข้าสู่ป่าคำชะโนดแล้ว จะได้ยินเสียงดนตรีไทยขับกล่อมตลอดเวลา นอกจากนี้ยังมีตำนานเล่ากันว่า พระยาศรีสุโธนคราช ผู้ขุดแม่น้ำโขง ใช้ป่าคำชะโนด เป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างเมืองบาดาลและโลกมนุษย์ ที่บริเวณรอยแยกของกึ่งกลางสะพานปูน รูปปั้นพญานาคราช2ตัว7เศียร อีกทั้งบ่อน้ำที่อยู่กลางป่า มีน้ำตลอดทั้งปี เชื่อกันว่าเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ ดื่มแล้วจะช่วยให้หายเจ็บและหายป่วยได้ มาต่อกันด้วยเรื่องตำนานเขาคิชกูฏ เป็นชื่อที่พระไตรปิฎกว่าเป็นดินแดนที่มีเปรตชุกชุม และเคยเป็นที่ประทับของพระพุทธเจ้าในกรุงราชคฤห์แต่สำหรับเขาคิชกูฏที่เราพูดถึงกันนั้น ตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติเขาคิชกูฏตำบลพรวง กิ่งอำเภอเขาคิชกูฏจังหวัดจันทบุรี เป็นแหล่งประดิษฐานของรอยพระพุทธบาทขนาดใหญ่ มีเรื่องราวที่เป็นประวัติเล่ามาว่า เมื่อปีพ.ศ. 2397 นายติ่ง หรือสมุนติ่ง พร้อมกับพวก ได้เดินหาไม้กฤษณาบนเขาแห่งนี้ พอไปเจอลานหิน เลยนั่งพัก จนได้เวลาเดินทางกลับ แต่ทว่าเดินกลับยังไง ก็วนกลับมาที่เดิม แม้ว่าก่อนหน้านี้จะเดินทางขึ้นเขาแห่งนี้เป็นประจำก็ตาม จากนั้นจึงได้พากันนั่งพักเหนื่อยยังลานหินอีกรอบ ในขณะที่เพื่อนของนายติ่งได้นั่งถอนหญ้าเล่นที่ลานหิน เพื่อจะเอนตัวลงนอน ก็ปรากฏว่าพบแหวนนาคขนาดใหญ่วงหนึ่ง จึงเชื่อกันว่าที่แห่งนี้น่าจะมีทรัพย์สมบัติ จากนั้นก็ได้พากันถอนหญ้าบริเวณหินนั้น และได้พบกับรอยเท้าขนาดใหญ่ พร้อมลวดลายกงจักรและก้นหอย คล้ายของมนุษย์ ยาวประมาณ5ฟุต กว้างประมาณ2ฟุต จนเป็นที่มาของรอยพระพุทธบาทในปัจจุบัน เชื่อกันว่า ใครที่ได้กราบไหว้ด้วยใจ และอธิษฐานแล้วนั้น ย่อมเกิดผลสำเร็จ และเป็นสิริมงคลแก่ผู้นั้นตลอดไป เคยมีเรื่องเล่าให้ฟังอีกว่า เขาคิชฌกูฏ ในสมัยก่อน เคยมีคนขึ้นไปบนเขาเพื่อหาของป่า แล้วไม่สามารถกลับมาได้อีกเลย บางคนเคยเห็นเสือขาวตัวใหญ่ บางคนเคยเห็นพวกเปรตออกมากรีดร้องในยามค่ำคืน นอกจากนี้ ท่านพ่อเขียนขันธสโร หรือพระครูธรรมสรคุณ อดีตเจ้าอาวาสวัดกระทิง ผู้บุกเบิกสถานที่แห่งนี้ ท่านได้เล่าให้ฟังว่า พวกที่ไปด้วยใจไม่ศรัทธา จะถูกลูกเทวดา ที่ปกปักรักษารอยพระพุทธบาทแห่งเขาคิชฌกูฏลงโทษ อยู่บ่อยครั้งทุกๆปี บางเรื่องเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ